คือตอนแรกก็คิดนะว่าแผนการเดบิวต์ของ BAEMON น่ะน่าจะใกล้เข้ามาแล้ว แต่หลังจาก YG ได้ลง fancam ของน้อง Rora ในเพลง Jenny from the Block เนี่ยความฝันนี้ก็สลายหายไปทันทีค่ะคือวิดีโอที่น้องๆ
คือ
BAEMON เต้น cover เนี่ยมันจะมี สอง เพลงใช่ไหมคือ To Anyone กับ Jenny from the Block ซึ่งตอนแรก YG เขามาลง fancam ของน้อง Ahyeon เป็นคนแรกเลย ลงวันที่ สิบห้า มิถุนายนนะคะ To Anyone Mash Up อ่ะนี่ก็คือสัญญาณแรกที่แฟนคลับรู้แล้วนะคะว่าเมื่อมี fancam มาคนหนึ่งเนี่ยมันจะตามมาอีกประมาณ หก คน ดังนั้นทุกคนก็เริ่มรับรู้ได้ว่ามันจะไม่จบในเร็วๆนี้แน่นอนต่อมาวันที่
ต่อ
สิบแปด มิถุนายน YG ก็ได้มาลง To Anyone Mash Up เหมือนกัน แต่อันนี้เป็นของน้อง Ruka ทีนี้มันก็ค่อยๆเริ่มทยอยลงมาแล้วนะคะ แฟนคลับทุกคนก็เออค่อยๆมาทีละคนทีละคนแต่อยู่ๆเมื่อวันที่
แต่
ยี่สิบสอง มิถุนายนเมื่อวานเลยนะคะ
อยู่ๆก็มีน้อง Rora Jenny from the Block โผล่มาจากไหนก็ไม่รู้
พอมีมาอย่างเงี้ยหลายคนก็งงว่าเอ้าแล้วทำไมไม่ทำ To Anyone ให้มันจบไปก่อนคือตารางเวลาที่จะลงก็ไม่มีด้วยนะอยากลงตอนไหนก็ลงคลับก็กะเวลาไม่ถูกนะคะ
แล้ว แฟน
คือพูดง่ายๆเหมือนสุ่มลงอะเอาจริงๆทีนี้เมื่อเพลงแรกยังไม่จบก็ปล่อยเพลงที่สองมาแล้วแฟนคลับเตรียมรอไปนานๆเลยจ้า
ทีนี้
แล้วอย่าลืมนะคะว่าวงนี้เขามีเจ็ดคนคือกว่าจะปล่อยมาทีละคนคือแบบโอ๊ยแต่คือที่บ่นๆมาเนี่ยไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่มีข้อดีเลยนะคะ
แล้ว
เพราะการที่ YG ทำ fancam เนี่ยก็เป็นการตอบโจทย์ให้กับแฟนคลับบางคนที่อยากมาดูเมนตัวเองเหมือนกันใครที่ชอบ
ใคร
member คนไหนหรืออยากดูลายเต้นของใครโดยเฉพาะก็สามารถเข้าไปดูของแต่ละคนได้เลยแต่ไอเรื่องเนี้ยที่แฟนคลับออกมาบ่นเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของ
แต่
fancam นะคะและน้อง BAEMON ก็ไม่ได้ทำอะไรผิดด้วยอีกครั้งนะคะที่
เป็น
YG ทำอะไรก็ไม่รู้นะคะแฟนคลับปวดหัวมากไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะว่าวงนี้เนี่ยมันจะมี
มาก
plan เหตุการณ์อะไรเยอะแยะมากมายขนาดนี้ยังไม่ทันเดบิวต์เลยก็มี
ยัง
fancam แล้วซึ่งอันเนี้ยสำหรับเราคิดว่ามันดีนะเพราะน้องแต่ละคนเขาก็มี inner มีความรู้สึกแสดงสีหน้าอะไรเป็นของตัวเองเวลาดูเนี่ยก็จะรู้สึกสนุกแล้วก็ชอบมันไปกับน้องนั่นเองที่ไม่ชอบเลยนะคะก็คือการปล่อยคอนเทนต์เหมือนไหลมาเรื่อยๆคือไม่รู้จะมีจุดจบเมื่อไหร่นะคะแล้วก็ไม่มีแผนการที่วางไว้ด้วยแต่คือในหัวของหยางอะอาจจะมีแผนไงแต่หัวแฟนคลับอะเขาไม่รู้ไงว่าแผนอะไรจะปล่อยออกมาเมื่อไหร่มันก็เลยเหมือนรอไม่มีจุดจบสักทีโอเคเอาเป็นว่าจบจบจบเรื่อง
เวลา แต่ที่
fancam นะคะมาต่อกันที่ Test Profile Image กันบ้าง
จะบอกว่าน้องๆสวยมากนะคะ
ตอนนี้มี สาม คนที่ปล่อยรูปออกมาแล้วคือแคนนี่โรราแล้วก็ Asa
คือยังงงไม่จบ
แค่ fancam นะคะมางงใน test profile ด้วยโอ้ยคือจะถ่ายทีนึงก็แบบไม่ใช่เซตเดียวกันนะคือทุกคนแต่งคนละแนวคนละชุดคนละสถานที่กันเลยแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะอันนี้โอเคเพราะว่าน้องๆสวยสดใสน่ารักดูดีมีออร่าขึ้นกล้องกันหมดเลย Asa ก็จะเป็นสาวเปรี้ยวนะคะสาวเปรี้ยวสาวเท่ส่วน
โอ้ น้อง
Rora ก็จะเป็นแนวน่ารักแคนนี่ก็จะเป็นเหมือนดูหรูดูแพงดูดีได้สามแนวแล้วนะคะเรามารอลุ้นกันดีกว่าว่า
ได้
member ที่เหลืออีกสี่คนเนี่ยเขาจะมาแนวไหนแล้วก็เป็นเซตไหนกันบ้างบอกเลยว่าจังหวะนี้ตั้งแต่วันที่ที่จะลงจนกระทั่งเสื้อผ้าทรงผมเนี่ยคือต้องเดาเอา
บอก ล้วนๆ
YG มีความแปลกสูงมากนะคะ เราไม่สามารถคาดเดาอะไรได้จากค่ายนี้
แล้วก็นอกจากความติสต์แล้วเนี่ยยังมีความเป็นนักวางแผนสูงมากสังเกตจากสิ่งที่
จะ
YG ได้ทำกับ BAEMON มาทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโปรโมททำ fancam นู่นนี่นั่นติดเทรนด์ติดชาร์ตติด
เห็น
top อะไรเนี่ย คือน้องยังไม่ได้เดบิวต์เลยนะ
ไม่มีวงไหนทำได้เหมือน BAEMON นะคะ ทุบสถิติการโปรโมทที่ยาวที่สุดในรอบปี
สำหรับใครที่ยังไม่ได้ติดตามน้องๆ เนี่ยก็เข้าไปดูได้ในช่อง Baby Monster เลยค่ะ
โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบคลิปไปก่อน ฝาก Like Subscribe ช่อง BewBamTV นะคะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนขอบคุณค่ะ